ชาพระเอ้ยหล่อๆสวยๆกันขนาดเนี้ยเป็นถึงขั้นพระเอกนางเอกกันเลยสักทีเดียวเคยมีประสบการณ์โดนใครเมินใส่กันบ้างหรือเปล่าอะ
เคยนะคะตอนเด็กๆโหตัวเล็กมากตอนนั้นแบบมันก็แบบแค่ปลื้มรุ่นพี่คนนึงแต่เราเด็กไปอะค่ะเขาคงไม่รู้หรอกค่ะเพราะหนูก็ไม่ได้แสดงอาการมากเท่าไหร่ใช่แล้วก็ก็ปล่อยมันไปเองค่ะ
ก็หนูเล่นไม่แสดงออกอย่างเนี้ยแล้วใครเขาจะไปรู้ล่ะครับ แล้วอย่างณเดชน์พระเอกหนุ่มมาดเท่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้โดนเมินมั่งไหม
ไม่เมินนะครับ โดนถีบเลยครับผม โดนถีบเลยครับผม โดนถีบเลยครับผม
อุ้ยตายใครลิอาจมาถีบณเดชน์กันล่ะเนี่ยที่ไปทำเอาอีท่าไหนล่ะครับแล้วหนุ่มเดี่ยวของเราเขาจะเคยโดนบ้างไหม
เคยอยู่แล้ว ผมอยู่ชายล้วนมาตลอดนะครับ เริ่มจะมารู้จักผู้หญิงก็ตอนมสามเราไม่ไม่เคยมีเพื่อนผู้หญิงเลยครับ ก็เลยอาจจะไม่รู้ว่าต้องต้องพูดคุยยังไงดูก็มีมีมีที่ว่าเราเราไปชอบเขา แต่เขาโอเคว่าใจไม่ตรงกัน คือเขาก็อยากเป็นเพื่อนกับเราก็มี แล้วก็มีที่จีบไปสักพักหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็เลิกลากันไปก็มี ใช่อาจจะเป็นเรื่องของการปรับตัวอะไรแต่ก่อนอยู่ต่อหน้าผู้หญิงคุยอย่างนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย มองหน้าอะไรอย่างนี้ไม่ได้จะตื่นเต้นแบบจะตื่นเต้นจะแบบตลอดเวลาอาจจะพูดคุยหรือว่าดูแลเขาไม่ไม่เป็นอะไรในช่วงในช่วงนั้นนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ครับเหมือนเดิมครับผม <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย <laughs> ตอนนี้ก็ยาวอยู่เลยครับ ยังยาวโสดอยู่เลยครับ
ป๊าโธถ้าหนุ่มเดี่ยวจะตื่นเต้นสักขนาดนี้พี่ว่าเข้าวัดเข้าวานั่งสมาธิให้หายตื่นเต้นก่อนดีกว่านะ